สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้เช้า วันที่ 29 มีนาคม 2567 ครับ 29 นะ แป๊บๆจะสิ้นเดือนแล้วนะ ก็ มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนฟัง มโนกนักเล่าข่าวนะฮะ มีอะไรที่ผม คิดว่าอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะ อย่างที่บอกบอกประจำบอกทุกวัน ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ อย่ามาด่าผมมันจะบาปนะ เพราะว่าร้อยพ่อพันแม่นะ เคยเล่าไปหลายทีอ่ะมันเหมือนพายเรือในอ่าง <coughs> บางทีถ้าเราไม่ชอบใคร เราก็ไม่ต้องไปดูเขา ไม่ต้องไปวิจารณ์ไปอะไรเขาก็กดผ่านไปผ่านไป มันไม่ยุติธรรมอะนะ มันเรื่องใครเรื่องเราไง เรื่องของเขาไม่เรื่องของเรา อย่าเอามาหนักหัวเรา จะเครียดเปล่าๆนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูเขาแค่นั้นเองนะ ก็เล่า วันที่ 27 ที่ผ่านมานะ มีนาคมอ่ะ จากสื่อออนไลน์ สำนักหนึ่งสื่อออนไลน์รู้สึกว่า The People เขาก็จัดให้โหวตนะ โหวตว่าบุคคลที่ popular ที่สุดในปี 2567 นี่คือใครนะ ก็มีหลายรายชื่อนะ มี คุณทิมพิธา มีคุณลิซ่า มีดาราหลายคนนะครับ ดาราหลายคนมาก ก็ผลปรากฏผลโหวตนะ 48.3% นะ คุณทิมพิธา ได้เป็น popular vote นะ แล้วอันดับ 2 ก็คุณลิซ่า น้องลิซ่าก็ได้ 37.5% นะ ได้รองก็ ตอนเขาประกาศรางวัลรู้สึกเมื่อวานมั้งประกาศรางวัลคุณทิมเขาก็ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ทำหน้าที่อยู่นะฮะกรุงเจนีวาทำหน้าที่ ในนามของ รัฐสภาไทยนะเขาก็ไปทำหน้าที่อยู่นะฮะ ไปประชุมนู่นนี่นั่นผมเล่าไปแล้วนะ ก็ทำงานอยู่ก็วิดีโอคอล มาแสดง มารับรางวัลน่ะ ก็ชื่นมื่นกัน แล้วมันมีสำนักข่าวหนึ่งผมดูนะทีวีนะ ก็พูดข่าวนี้ ไม่ใช่ด้วยความชื่นชมนะ ด้วยการ ผมดูแล้วผมตังหงิดใจมันเหมือนไม่ใช่สื่อมันเป็นการ ดิสเครดิตแล้วก็อาฆาตมาตร้ายไงคือพูดข่าวนี้แล้วก็แซะไปด้วยแซะบอกว่าเอ้ยเนี่ย มึงไปดูดิ ไอ้สำนักข่าวเนี่ยปีเปอร์ออนไลน์เนี่ย เจ้าของสำนักมันอะ ไปดูดิมันเขียนเลยเนี่ยว่าให้โหวตให้ช่วยกันโหวตโหวตโหวต ช่วยกันโหวตทิมพิธาประมาณคือเอาง่ายด้อมส้มสำนักข่าวนี้แม่งด้อมส้ม ด้อมส้มหมดเลยมันก็ช่วยกันโหวตมันก็กินเองชงเองเล่นเองอร่อยเองสนุกเองประมาณนั้น ก็พูด ประมาณแซะน่ะแซะประมาณร่วม5 นาทีนะ แซะ ว่ามันเป็นไม่เป็นธรรมโหวตเองกินเองชงเองอ่ะผมก็เลยอยากเล่าให้เพื่อนฟังนะ ให้ความเป็นธรรมเขาหน่อยอย่างนิตยสารไทม์อ่ะนิตยสารระดับโลกนะยังให้รางวัลคุณทิมพิธาเป็น บุคคลที่ทรงอิทธิพล ทางการเมืองในอนาคตที่สุดในโลกนะ1 ใน 100 คนน่ะคนไทยคนเดียวก็คือคุณทิมได้รางวัลระดับโลกนะ บุคคลที่ทรงอิทธิพล ทางการเมืองที่สุดในโลกนะครับ นั่นน่ะ มีการ โหวตจากไทยไหม มันไม่ใช่มันจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยนี่สารไทม์มันระดับโลกนะฮะ เขาทำไมได้รางวัลระดับโลกอ่ะ อันนั้นเป็นติ่งไหมด้อมส้มไหมมันไม่ใช่เลยนะเนี่ยมันให้ความเป็นธรรมเขาหน่อยนี่ไปด่าเขาผมฟังแล้วผมหงุดหงิดมากเลยเนี่ย ไปแซะเขาเต็มๆเลยแบบว่าผมฟังนะ คนไทยเมื่อไหร่มันจะเลิกขี้อิจฉากันนี่ทีครับ ผมไม่ใช่ด้อมส้มนะแต่ผมหงุดหงิดไงก็เลยมันเล่าให้ฟังว่า ไอ้เรื่องบางเรื่องน่ะถ้าไม่ชอบเขาก็เลื่อนผ่านไปอย่าไปด่าเขาเลยนะมันไม่เป็นธรรมอ่ะ นี่ก็เลยหงุดหงิดก็เลยออกมาเล่านะว่า นิตยสารไทม์ยังให้รางวัลเขาเลยบุคคลที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองระดับโลกนะครับ คือคุณทิม นะไปด่าไทม์บ้างดิ ผมก็หงุดหงิดไงเก็บมาเล่าก็ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับคิดดีทำดีแล้วกันครับ มีเรื่องมาเล่าหวังว่าอาจจะมีประโยชน์กับคนขี้อิจฉาบ้างนะ เพลาๆลงหน่อยแล้วกันไม่ชอบอย่าไปด่าเขาอย่าไปดูเขาดิแค่นี้เองครับสวัสดีครับคิดดีทำดีครับ มันหนอครับ